โอ้โหดูฮะ เจ้ากระรอกตัวหาง สีน้ำตาลหางฟูมากๆเลย นี่ มาหากินลูกมะขามเทศฮะ ย่า แหม เพลิดเพลินเลยนะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อ
แม่ แน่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  ไปละไปแล้วไปแล้ว ดูเจ้ากระรอกตัวสีน้ำตาลนะสวยงามฮะนะ นี่ ไปละโน่นโน่นโน่นไปแล้ว มาหากินลูกมะขามเทศ แล้วก็วนลงมาอีกละ นี่แหละ ก็มาหากินลูกมะขามเทศ ดูเขา มาหา มะขามเทศกินนะกระรอก นี่ละไม้อุดมสมบูรณ์ฮะที่นี่นะ ผลหมากรากไม้ถือว่าเยอะนะให้ สัตว์ได้ เลือกกินกันนะ นี่ ดูเขามีความสุขฮะ ก็ไม่มีใครรบกวนด้วยนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็พามาชมธรรมชาติที่สวยงามๆก็เจ้ากระรอกสีน้ำตาล กินลูกมะขามเทศกัน ครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมสวัสดีครับ